โอ้หล่อเลยครับ ที เอส หนึ่งหนึ่งห้า เอ โอ้หางห้าใครเฮงหลี โอ้สุดผ่านเลยอ่ะใบยี่สิบแปดนิ้วแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ ขายาวด้วยครับรุ่นนี้ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผมวันนี้ผมพามาอยู่กับทีมงานวิเชียรพงศ์นะครับ ทีมงานเจ๊กุ้งนะครับผม นี่ครับพี่ใหญ่ ที เจ็ด สองสองศูนย์ นะครับ โอ้โหยี่สิบสองจานวิ่งยังกระจรวด ตากล้องนี่หมดสิทธิ์ครับวิ่งตามนี่รับรองว่าไม่ทันแน่นอนครับผม เอามาอีกคันแล้วครับผมที หกศูนย์แปดศูนย์นะครับคันนี้ร้อยห้าห้า อันนี้น้องแบงค์นะครับน้องแบงค์ขับ สเปคยางนี่ล้อหน้าห้าสี่ศูนย์ล้อหลังหกห้าศูนย์ครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับล้อยางนี่ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น หางสี่โค้งห้าปู โอ้ย สุดผานน่ะ น่าจะใบยี่สิบแปดนะครับนี่ โอ้เอาจนหางหลุดอ่ะ ไอ้เลือกโพด นี่ก็จะมี ที เอส เก้าสิบ แล้วก็ ที เอส หกพัน ด้วยนะครับ ไถหางบุกเบิก สี่คัน แล้วก็ยี่สิบสองจานคันหนึ่งครับ ไปไปตามดูน้องแบงค์นะครับเก็บเสร็จตรงนี้ โอ้มาถึงเขาจะเสร็จแล้วครับ โอ้ชอบคันนี้มากเลยอะล้อใหญ่ดี มันล้อใหญ่เกินตัวอะเนาะ ปกติล้อใหญ่ๆอย่างนี้มันอยู่กับประมาณพวกที่เจ็ดเนาะ เนี่ยวิเชียรพงศ์ โอ้ย สุดผานไหมสุดผานไหม โอ้ โหไถไม่เกรงใจหินเลย ปอด นี่นะฮะทีมงานคุณภาพ โอ้โห ใบยี่สิบหกหรือใบยี่สิบแปดเนี่ย อ๋อคันนี้ยี่สิบหกครับ หางสี่โค้งห้า อันนั้นเป็น ที เอส หกพัน แล้วก็ ที เอส เก้าสิบ ใช่หรือเปล่าเนาะ คันนั้นมาใหม่ไม่รู้จักนะครับรู้จักคันนู้น มาวันนี้พามาชมทีมงานวิเชียรพงศ์นะครับ เตรียมดินปลูกอ้อย ได้ยินข่าวว่าจัดคอนเทนต์กัน ระนาวเลยเมื่อวันเมื่อวันก่อน วันนี้ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าสูง โอ้ไถลึกเกิน ดูครับดูฮะใครจะไปวิ่งทันดูดิ ดู รับรองว่าวิ่งไม่ทันแน่นอนครับดูจากการวิ่งแล้วโอ้โห มันเป็นเรียนเกียร์สิบหกคนวะ โอ้หิน อ่ะยังไงแบงค์ยังไง โอ้หล่อเท่มากเลยครับคันนี้ ทีมงานนี้มีรถไถทั้งหมด เก้าคันนะครับเฉพาะสองเผา วันนี้เห็นอยู่ เห็นอยู่ห้าคัน อีกสองคันไปไถหาง หางพรวนอีกแปลงหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งไม่มีคนขับ อ่ะ ที เอส หนึ่งหนึ่งห้า เอ สีเขียวเขียวเอียงเหรอก็เอิญนะ อ๋ออันนี้หางห้า อู้ไทยเลือกขักเนี่ย โอ้ไงงอม ฝุ่นตลบเลยครับ นี่ครับรถใหญ่ๆต้องไถแบบนี้นะครับผม โอ้สุดขา หินหิน โอ้ไถลึกจริงๆครับ นี่มีสี่สิบห้าสิบเซนเนี่ยมีแน่ๆครับ ใบยี่สิบหกใบยี่สิบหกนิ้ว อืม ไถไปจะคันใหญ่ๆ โอ้เปิดเพลงฟังมีเครื่องเสียงด้วย อันนี้อารมณ์ดีแท้